สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง2เลข Channel ครับ FC ได้เฮนะครับสำหรับอาจารย์หนูเมืองมหาเลขธูปมหาโชคนะครับ เข้าเต็มๆครับ 12 นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ซึ่งอาจารย์หนูเมืองมหาก็ให้แนวทางนะครับ เลขธูปของอาจารย์หนูคือ 219 นะครับ ก็เข้า 1221 กันตรงๆนะครับคุณผู้ชม ซึ่งผลการออกรางวัลหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2565 เลข 6 ตัวก็คือ 7 7 1 2 7 7 7 7 1 2 7 7 7 เยอะมากนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าตัด 3 ตัวบนคือ 277 แล้วก็ 2 ตัวล่างคือ 12 นะครับ ก็ตรงกับเลขธูปมหาโชคของอาจารย์หนูเมืองมหานะครับ นี่ก็เป็นผลงานของอาจารย์หนูเมืองมหาครับ ก็รอติดตามผลงานต่อไปงวดหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆนะครับหวยลาวพัฒนาหลายสำนักนะครับ แล้วก็หวยรัฐบาลไทยด้วยนะครับ ก็มีอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูได้ชมแน่นอน แล้วก็เด็ดๆทั้งนั้นนะครับ มีเข้าหลายสำนักนะครับ แต่ละครั้งแต่ละครั้งถือได้ว่าช่อง2เลข Channel ก็หาแนวทางเด็ดๆมาให้คุณผู้ชมได้ดู